เผยโฉมดาราสาวเตรียมขึ้นแท่นว่าที่สะใภ้อนุทินนายกคนล่าสุด สร้างความฮือฮาไปทั้งวงการ เมื่อนักแสดงสาวเพลง ชนม์ทิดา อัศวเหม ลูกสาวสุดที่รักของดีว่าตัวแม่ตู่-นันทิดา แก้วบัวสาย เตรียมก้าวเข้าสู่บทบาทว่าที่ลูกสะใภ้นายกรัฐมนตรี หลังจากความรักกับหวานใจอย่างเป๊ก-เศรณี ชาญวีรกูล ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนายอนุทินชาญวีรกูลอดีตรัฐมนตรีและนายกคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยสุกงอมเต็มที่ เส้นทางรักของทั้งคู่ที่บ่มเพาะมานานกว่า เจ็ด ปีได้รับการยืนยันเมื่อปีที่ผ่านมาเมื่อหนุ่มเป๊กได้คุกเข่าขอแต่งงานพร้อมสวมแหวนมั่นเป็นที่เรียบร้อยตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งของทั้งสองครอบครัวและยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับสถานะของเพลงเมื่อคุณพ่อของฝ่ายชายขึ้นดำรงตำแหน่งสูงสุดในแวดวงการเมือง การแต่งงานครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวความรักของคนสองคนแต่ยังเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของสองตระกูลใหญ่อัศวเหมและชาญวีรกุลที่กำลังจะรวมเป็นทองแผ่นเดียวกันงานนี้หลายคนต่างเฝ้ารอคอยพิธีวิวาห์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างใจจดใจจ่อแน่นอน